ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วว่าจะถามใคร อยากมี TikTok กับเขาว่าคอนเทนต์แรกทำอะไรดีคะ
โอ้ยแม่ถามหนู ถามนนกุลก่อนปะ
ว้า
อยากทำคนเดียว
ไม่ก็ในฐานะที่คุณเป็น
เราต้องพึ่งผู้ชายเหรอ
คู่รักทรงพลังแห่งปี ตอนนี้มีหมด 4,000เนี่ยทำคอนเทนต์นี้เลยค่ะ
เออ 4,000 ล้าน
ตอบโจทย์
เอ็มอุ้ย
ทำ
เลย TikTok แล้ว
สวยจังเลยอ่ะไหนก็ไม่แอบว่า
สวยจัง ใช้ซัมซุงสิคะ
ว้า
ซัมซุงค่ะ
ซัมซุงเตรียมพบกับซัมซุงเขารับแล้วเขาลงเต็มแล้ว
ทำอะไรดีเพ เดี๋ยวลงไม่ได้ เอาจริงเหรอ
ก็แม่ของคนลงเองซัมซุง
เปิดอะไรดี
การมูของแม่
การมูหรอกไม่เอาเดี๋ยวมีคนมาแชร์เดี๋ยวท่านไม่ให้แอฟไหนขอสะบัดผมหน่อยค่ะ
แม่อย่าเลยอ้วน
เอา ดูสะบัดผมเร็วเร็ว how to สะบัดผมเร็ว
เก็บผมหน่อยเก็บผมหน่อยผมยาวมากพี่
how to สะบัดผมเร็วให้ TikTok คลิปแรก
ตรงนี้มันอ้วนมากพอละ
ครึ่งตัวครึ่งตัว
ครึ่งตัวก็อ้วน
เร็วทุกคนจะให้เกียรติอยู่ใน TikTok คลิปแรกของแอฟได้ไหม
เอานี้ลงจริง
TikTok แม่แต่ไม่มีของ
อันนี้คือลงจริง
ไม่มีอะไรคะ เนี่ยวันๆก็อยู่กับคนพวกนี้นะคะ
คนพวกนี้ แม่ใช้คำว่าคนพวกนี้
ปากเป็นไรอ่ะปากเป็นไรอะคะปากเป็นไรอ่ะ
สรุปทำอะไร
อาชาวเน็ตช่วยคิดค่ะ
นี้
ชาวเน็ตเร็วชาวเน็ต
ชาวเน็ต
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ